พร้อมไหมคะ โอเค ถ้าเจนเทิลพร้อมแล้ว พบเจนเทิลเลยค่ะ โอเคค่ะ มาค่ะเจนเทิล
เด็กชายปณทัศน์พงษ์วงศตคุณานนท์ครับ ชื่อเล่นชื่อเจนเทิลแมนครับ เรียกผมสั้นๆว่าเจนเทิลก็ได้ครับ
เมื่อกี้น้องเจนเทิลเล่นกีฬาอะไรครับ
เทควันโดครับ
อ๋อใครฝึกซ้อมครับ
คุณครูครับ
คุณครูฝึกให้แล้วได้เรียนที่โรงเรียนด้วยไหม
ครับ
อ๋อที่โรงเรียนมีสอนอยู่แล้วด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อ๋อแล้วโตขึ้นอยากเป็นนักกีฬาไหมเทควันโดไหม
อยากเป็นนักกีฬาครับ
วันนี้ถ้าเลิกงานแล้วจะไปไหนคะ
ไปฮาร์เบอร์แลนด์
ไปฮาร์เบอร์แลนด์พี่อยู่ฮาร์เบอร์แลนด์อยู่แล้วลูกนะ
ไปเล่นก่อนเลย
ไปเล่นต่อเลยใช่ไหมคะ
เออนะคะ
อ่า
โอเคค่ะคณะกรรมการเพิ่มเติมได้เลยนะคะ
ท่านอื่นเพิ่มเติมไหมคะ
น้องเจนเทิลชอบตรงไหนของฮาร์เบอร์แลนด์ครับ
ชอบตรงสไลเดอร์ครับ
อันนี้เล่นครบทุกอันเลยไหมครับ
ครับ
อืม
ไม่กลัวเนาะไม่กลัวเนาะวันนี้พร้อมเล่นเลยนะ
พร้อมครับ
โอเคค่ะถ้าพร้อมแบบนี้ต้องขอคะแนนแล้วล่ะลูก
นะครับผม รักผมให้คะแนนเยอะๆนะครับ
โอเคค่ะขอบพระคุณค่ะมาเดี๋ยวถือไมค์ให้ค่ะ ขอบคุณครับอ่ะเดี๋ยวลงด้านนี้ได้เลยนะครับค่อยๆลงนะ